สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว การไล่ ระบบไฟครับ ระบบไฟของคันนี้เป็น Yamaha Spark 115 ครับ ปัญหาก็คือไฟหัวเทียนไม่มาครับผม เรามาเริ่มไล่กันดูครับว่า เราต้องแก้ตรงจุดไล่ตรงจุดไหนก่อนครับผม ก่อนอื่นก็ แล้วก็ถอดปลั๊กหัวเทียนออกก่อนครับ แล้วก็มาสตาร์ทดูครับ เปิดสวิตช์ สตาร์ทดู ปรากฏว่าไม่มีไฟมาครับ แล้วเราก็ ขั้นตอนที่สองครับ เราก็ถอด ปลั๊กสวิตช์กุญแจครับ เพราะว่าสวิตช์กุญแจอาจจะเสียได้ครับ เราก็ต่อตรงครับ ต่อตรงครับ แล้วก็สตาร์ทดูใหม่ครับ ก็ปรากฏว่าไม่มาเหมือนเดิมครับ ก็แปลว่า ไม่ใช่ที่สวิตช์กุญแจครับ คราวนี้ เราก็มาดูที่ ไฟครับ ไฟแบตครับ คันนี้ไม่มีแบตครับผม คันนี้ไม่มีแบตก็ ถอดแบตออกครับ แล้วก็ สายนี้เป็นสายที่มาจากแผ่นชาร์จครับ ถ้า ไฟมาเนี่ยครับ มันก็จะมา spark กับตัวนี้ครับ spark กับสายดินครับ สายดินก็คือสายดำครับ เราก็เขี่ยดูครับ นี่คือการเช็คปัญหาแบบบ้านๆครับ สตาร์ทดูแล้วมันไม่มีครับ ไฟไม่มี spark มาครับผม ไม่ออกมาจากแผงชาร์จครับ จากแผ่นชาร์จหรือว่าแผงชาร์จครับผม คราวนี้เราก็มาดูอีกที่ครับผม ตอนนี้ก็ปรากฏว่า ไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จนะครับ ไม่มีครับ เราก็ต้องมาเช็คที่มัดไฟก่อนครับ มัดไฟล่างครับ มัดไฟล่างก็คือ มัดนี้ครับ สายนี้ครับ สายขาว สายเหลือง แล้วก็สายดำครับ สายดำนี่ก็สายดินครับผม สายขาวก็คือไฟชาร์จ หรือว่า สายเหลืองก็คือไฟแสงสว่างครับ ก็ สองสายนี้จะมีค่าเท่ากันครับผม สลับกันได้ครับ แต่ว่าเรามาดูก่อนครับว่า ไฟมันมาออกมาหรือเปล่าครับผม เพราะว่าไฟจากแผ่นชาร์จไปแบตเตอรี่มันไม่มีครับ สตาร์ทดูครับ ไม่มีครับ สายขาวไม่มาครับ สายเหลืองครับ สายเหลืองก็ไม่มาครับผม ลองมาจี้ดูสายดินดูตรงครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ ก็แปลว่า มัดไฟค่อนข้างที่จะพัง เสียพังแน่นอน 100% ครับผม เพราะว่ารถมันหลายปีแล้วครับ รถยี่ห้อนี้ ออกมาก็หลายปีแล้วก็ถึงเวลาคงน่าจะเสื่อมจะพังครับผม ไม่น่าจะขาดนะครับ ขาดในไม่น่าจะใช่ครับ น่าจะ เสื่อมหรือว่าพังครับผม นี่ก็คือสาเหตุ เบื้องต้นครับผม การเช็คเบื้องต้นว่าสปาร์คไฟไม่มา เราต้องเช็คตัวไหนก่อนเช็คแบบไหนครับผม นี่คือขั้นตอนในการเช็คครับผม ตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วว่า มัดไฟล่าง หรือว่าฟินคอยครับผม น่าจะเสื่อมหรือว่าพังครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมีความรู้หรือว่าสาระดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ